ใครใหม่ดีอะ
ไม่มึงโอกาส
ไม่ได้มาโควินฟาร์มอะยังตีเต็มตลอดเวลาเลยโอ้ก็มันเต็มมาน้องชายแต่ตอนนี้จบตอนนี้เดี๋ยวพี่ไปพักแล้วเนี่ย
โอกาส เอ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว อันนี้ เนี่ยกูจะเอาว่ามาเจอใช่ป่ะนิกป่ะ
นี่กู
กูเป็น
เล่นเนี่ย
อยู่เล่นกูเลย
เฮ้ยมันมาแล้ว
ไอ้โฟกซ่อมเลย
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวดิ
ตัว
โอ้แม่งกดไปทำไร
แล้ว
โอ้ยแล้วชื่อแต่ละคนเอาอะไรมาล่อเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้บีโทรมาเฮ้ยเพื่อนมีอะไรพี่เอาวะ
สวยงาม แน่นอนเฮ้ย
ว้ายเฮีย
อะไร
ตกใจคนเดียว
แย่หนักอะไรมั้ง
ฟังไม่รู้เรื่องก็ดีไลค์ถ้าฟังรู้เรื่องก็ ช่างมันเถอะครับ
report ครับ report
เออฟังไม่รู้เรื่อง
ถ้าฟังรู้เรื่องก็
ฟังรู้เรื่องมันด่าฟังรู้เรื่องมันด่า
report ไหม
เป็นของเพื่อนพี่ของเพื่อนพี่
อุ้ย
อุ้ยมาแล้วแท็ปเปอร์แท็ปเปอร์อ้า
ว้าวหลังกูไอ้เหี้ยย่องแล้วนะ
เอาไอ้นนท์ไม่โดนเฮ้ยไอ้นนท์ขายมุมกระดุกกระดิกไอ้นนท์ขายมุมกระดุกกระดิก
นี่ เราแขวน
เหี้ยแม่งหลังกูไอ้สัส
เอ้าถ้ากระดูกกระดิกมันรู้จุดกูด้วยเหรอ
เรามาหาพ่อ
ฝ่ากระดุกกระดิกคือแบบโดนไล่อยู่ไง
มันโดน
ไม่
กูแอบเนียน
ไอ้ฟอกล้มไอ้ฟอกล้ม
เด็กเหี้ยแม่งแอบกูแต่แอบชิงตัวเขาแรกเลยนะแอบ
เย้รอด
เฮ้ยอะไรก็ไม่ได้ไปนอนนน
ไม่ก็คือตอนแรกอ่ะเผื่อมันมาแล้วกูได้แอบก่อนกูเอาชิงหนีก่อนนะแล้วแม่งก็มาหลังกู
ไม่ฟังว่าผม
ไม่เป้าเข้ามาเลยมั้ง
ไปช่วยเลย
ช่วยได้ช่วยได้
เดี๋ยวกู
ถ้าเกิดเราบอกว่าเราเอาเพลงไอบีไปโปรโมทนี่มันจะด่าเราหรือ
มาแล้ว
มันจะแบบขอบใจเราอะ
ขอบใจดิ
น่าจะนะ
แถบไหนแถบตรงไหน
แถบตรงหน้ากูมันจะมีที่แขวนเรียนนั้น หน้ากู
มันเอากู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 
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ
มันแบบ มันไม่เอามันไม่เอามันกลับ
ไม่ใช่ที่แขวนกูนะแขวนนู่นเลยแขวนนู่นเลย
แขวนนุ่นเหรอ
เอากูอะไรเราเอากูอะไรเรา
นุ่นกับเจนอะนะนุ่นกับเจนอะนะ
เรียกมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
นุ่นกับเจนอะนะ
ไอ้โฟกไอ้นี้ตาหน้าเราเป็นเจนนุ่นโบกัน
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นิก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 ก็
เอ้ย ยี่บายแล้ว
ไปมันซ้าย
ถ้าไม่บอกว่าแรปนี่ไม่รู้เลยว่าทำอะไร
Yeah, boy.
เอาไว้ติดกัน
พ่อมึงตาย
อะไรกูบอก
เล็กแล้วมึงไม่มาง้างให้กูด้วยนะ
เอาเรื่องนี้กำลัง
มึงไหนอะ
กูง้างไม่หลุดดิ
เพื่อนพี่เหรอใช่เพื่อนพี่เองครับ
เอ้า
บอกให้น้องไม่เมนนี้บอก
รู้มีกันรู้มีกัน เมน
ทำไมไม่
ใช้ชื่อแบบที่มันแบบเดาไม่ได้อะเอาไปด่าน้องเอาไปด่าเอาไปด่า ด่าแรปอะไรครับเนี่ยโถ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ดิสเครดิตเพื่อน
เออไอเวน
เฮ้ยมึงเกิดไปไวอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ผมจะไม่โดนมาเผาบ้านเอ้ยมันไม่รู้บ้านน้องหรอกไม่รู้จักน้อง
ไม่ฟังไม่ฟัง
ไอ้นิกไอ้นิกไอ้โฟกโฟกโฟกไปฝั่งนู้นโฟกโฟกไปวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปนี่ซะไปปั่นหาเครื่องปั่นไฟซะ
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว มาเครื่อง
เอ้ยกูเห็นมันวาร์ปลงใต้ดินอ่ะ
อยู่กับผมอยู่กับผม ไอ้นิกนิกปั่นเลยไอ้นิกอุ้ม
ปั่นพ่อมึงอะ โอ้โห
อ้าว
โอ้ก็ว่าอยู่ทำไมมันเดินตามชิวเลยวะ ไอ้นี้ก็
โอ้ my god ฮะ
Oh my god เดี๋ยวเขามาโดดตบตาม <laughs> ไม่ลองเธอ
ปั่นไม่เจอหาปั่นไม่เจออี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 
เอาหมดแล้ว
ไม่ฮิวไม่ฮิวมา
ไม่เครื่องปั่นอยู่ฝั่งนู้นหมดแล้วเพื่อน
ลมหิวเลยลมหิว
โอ้โหมัน เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
<laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาฮิวมาฮิวมาฮิว
ไปแล้ว
เอากูด้วยไอ้เหี้ยตัวไหนมากปะวะ
ไม่เอา เอาโฟพ่อ
เล็กเล็กโคกยัง
อย่าง
เอากูเอากูเอากู
อะไรอ่ะเอ๊ะ
มาเร็ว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 
ไอ้ยมันกลับมาหายเล็กมันกลับมาหายเล็กมันกลับมาหายเล็ก
ผมว่าเต็ม เด็กชอบเอากูแล้ว
อุ้ย ชิบหายแล้ว
ไม่นะโน
พี่ไม่เล่น Animal Crossing หรอไม่มีเกมอ่ะ
เฮ้ยเพื่อน
มันเกมฟรีมันเอ้ยมันเกมเสียตังค์ใช่ไหมล่ะไอ้โฟกแทบโฟกแทบยาโฟก <laughs>
เฮ้ย
อันนี้รีคูเวอร์ใกล้เสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเต็มแล้ว
ช่วยเลยกูโดนแล้วกูโดนอุ้มหมดมันเนี่ย
นิกแตกเลยกูขอฮิวก่อน
เต็มแบบ ไม่เคยเต็มมาก่อนอ่ะเข้าใจปะ
นิกแล้วมึงให้มันไล่เนี่ย
โดนแล้ว
ตายหมดใช่ครับน้องตายหมดใช่ครับใช่ครับตายหมด
กูโดน ไปหายเลยได้ไหมนนท์
เอากูไว้
น้องมันเห็น โอ้ยล้มหมดเลย
อันนี้มากูก็ได้ปะ
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้โฟกไอ้นี้วิ่งมานี่วิ่งมาเร็วเร็วเร็วเอามาเอามาไอ้นี่เอากูนี่นี่เอากูเอากูเอากูนี่เอากูนี่เอากูเอาตัวหลัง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 
นี่ มันไปหายโฟกมันไปหายโฟก ไปแปะเล็กไปแปะเล็ก
มันเก็บแถบมันเก็บแถบกูมันอุ้มกูแล้วไอ้เหี้ยมึงควรมากวะคิวเขียนชื่อกูเรียกแฝงกูว่าวะ เนี่ย
ไป
เฮ้ยฮิวกันดิ
ซับ
มาตรงนี้
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ไปหาไม้หาไม้ก่อนหาไม้ฮิวหาไม้ฮิวเฮ้ยเนี่ยตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
เตะออกเลย เรียบร้อยแล้วมันไปแล้ว
<laughs> อะไรกันเนี่ย
ไปแล้วเพื่อน
เอาฮิวต่อฮิวต่อฮิวต่อ
มาไปเพื่อนไปแล้วไปแล้ว
เอาฮิวเอาฮิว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 
มันวางแถบวางแถบข้างบ้านนะ
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วระวังด้วยเว้ยตรงไม้เลยอะ
วางแถบซ้ายด้วยวางแถบซ้ายด้วย
ไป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 
ไอ้วางซ้ายวางซ้ายไปไม่ใช่เดี๋ยวนะมันอยู่ซ้ายมันซ้ายอยู่ขวาพวกมึงอ่ะ
ไอ้นิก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 ไปปั่นไฟฝั่งนู้นไอ้นิกนิกวิ่งไปฝั่งนู้นเลยแล้วไปปั่นไฟ
อยู่หน้าพวกมึงอ่ะอยู่หน้าพวกมึงเลย
เอากูวิ่งหามันเอา
บอกเลย
เดี๋ยวกูไปช่วยโฟกัสแหละ
ระวังนี่ระวังมีแถบมีแถบมีแถบระวัง
ไปช่วยเลย
ตรงไหน
อันนี้กูนน
แถบมึงอ่ะไม่มีแล้วไม่มี
กูนน
ไม่ใครวิ่งทางขวาวะ
ฟีด บุ้ม let's go อยู่กับพี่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 ฮิวเลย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 เฮ้ยกลับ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 
ระวังระวังระวังแถบซ้ายระวังแถบซ้าย
วิ่งมาฝั่งนี้ดิวิ่งมาฝั่งนี้เครื่องปั่นไฟฝั่งนี้หมดเลย
แป๊บแป๊บขอฮิวก่อน ลืมฮิว
รีบรีบ รีบรีบนนต่อเอาไอ้นนไม่ได้นี่หรอ ปั่นไฟไหม
ไปดิ
ปั่นดิปั่นดิ
โฟกวิธีสังเกตกูกันนิกอ่ะกูจะ
ไปเดี๋ยว
มีไอ้นี่ห้อยที่เอว
มา
เฮ้ย
อ้าวนนท์โดนไล่นนท์โดนไล่เร็วๆมาวิ่งมาฝั่งนี้วิ่งมาฝั่งนี้วิ่งมาฝั่งนี้ให้หมดเลย
ไอ้มึงแอบก่อนแอบก่อน
มันทิ้ง
มากลับมาแล้วไป
วิ่งมาฝั่งตรงข้ามให้หมดเลยเร็วเครื่องอยู่ฝั่งตรงข้ามหมดเลย
ย่อย่อมันเห็นไม่เห็น
กูวิ่งล้อคอมแมปอะไร
กูย่อ
อุ้ยอ้าวชิบหายแล้วระเบิด
กูวิ่งมาละกูวิ่งมาคอมแมป หาเครื่องก่อน เครื่องบ้านเสาน่าจะมีอยู่
นี่นี่เหรอไม่เห็นกูลงเออ
<laughs>
เราขวาเลย นี่เราวิ่งเข้ากลางเราวิ่งเข้ากลาง
นี่กูเนี่ยกับต้นไม้
นี่
กูอยู่บ้านฟ้า
killer มาแล้ว
กูกลัวแถบชิบหายเลยนะ
killer กู
ไม่ killer กู
เล็กมึงอยู่ไกลกูมั้ง
นี่แน่ นี่แน่
กูกลัวแถบ
เล็กได้เห็นบ้านฟ้าปะ
อุ้ยมีพังไม้เริ่มมีพังไม้เริ่มมีพังไม้เร็ว อ้า
ในบ้านเต่าบ้านเต่า
ว
เอา ไหนวะ
โอ้ย
ไปต่ออะไร
กิบเลย
ฝั่งนู้นไม่มีเครื่องปั่นแล้วเพื่อนๆฝั่งนู้นไม่มีเครื่องปั่นแล้ว
มึงเจอกูต่อไหม
เจอ
อ๋อเฟสหนึ่งอยู่เว้ย
น่าจะอยู่ตรงนั้นแน่
อยู่ฝั่งนี้หมดเลย
ไอ้แม่กูจะฟังที่มันไปเยอะเหรอเนี่ย เน็กเชื่อกู ย่อง คือมันจะโผล่มาไม่นานหรอกกูดู
ไอ้นนท์
เอ้ย
<laughs> วิ่งมาเร็ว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 
ชื่ออะไรกันปะ
เว้ง
ช่วยได้
อุ้ย
เอา มันแววคนโดนแถบแววคนโดนแถบ
ความตาย
อุ้มอุ้มอุ้มคนหนึ่งอุ้มคนหนึ่ง
เอามึงว่า
อุ้ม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 
กูต้องอุ้มใช่ไหม
อุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
แล้วพวกแล้ว
นี่ dash this is a fucking dash
กูจะดัก ไม่โดนด้วย
oh shit
ปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้ว
ตายแล้วดิเด็กแล้ว
ยังเฟสสองเฟสสองกูลมไม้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 
กูยังไงอ่ะ
เออเออเอาดิเอาดิเออเออเออ
เอาไม้ต่อ
โกงรอบมาขับ
<laughs>
โกงอ่ะ
ไอ้โฟกวิ่งมาโฟกวิ่งมาโฟก
เอาใครอ่ะ
เอาเรากู
ไม่เห็นด้วยเหรอ
regroup เลย regroup เลย regroup regroup regroup
เฮ้ยอย่าวิ่งมาดิ
ไม่นะโนด
ช่วยดิช่วยดิช่วยดิ
regroup ดิ regroup เลย regroup เลย
ไร
ไป
มาคนวิ่งมาคนหนึ่งวิ่งมาคนหนึ่ง
วางกับดัก
วางแถบวะ
ไป
วิ่งมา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 
กูเสียงเลยขายเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันฉลาดเลยนะ
เอากูเอากูเอากู
กูเอากูเอากู
เป็นลุมฮิวเลยไหม
มาลุมมีลุม
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
นี่ไม่ช่วย เหี้ย
อันนี้มันไม่รู้เราอยู่ไหนอะเฮ้ยโฟกมันเห็นเราวะน่ะ
ปล่อยก่อนเอาให้ได้ก่อน
เฮ้ยมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา
มันเฮียมัน
เฮ้ยไปไหนหิวดิ
นี่ ตูดโผล่ไม่ใช่ตูดโผล่ มันมาแถบอะระวัง
มานี่ตามมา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 
ตามมาตามมา
มัน
มาให้เร็ว
มาโถวัน
มามามิยาโอ้เย่
โอ้ยเร็วยอ
มาแล้วกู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 
เฮ้ย ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปปั่นไฟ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 ไปไฟ
โอ้ไปเอาหมาเขาเอาไอ้
ไม่ใครโผล่วะเนี่ย
นี่พก
กูรู้ไอ้เหี้ย แล้วอยู่ไหนวะ
กูกำลังจะปั่น
นี่บอกเลยว่าตอนนี้จุกก๊อต
เล็กจุกยาวๆได้ปะกู
ได้ได้ได้
ปั่นอยู่
ฟังไปก่อนฟังเอาก่อนดิ
โอ้
ฟังเอาจบก่อนดิ
จุกแบบจุกวนไปจุกวนไปสายนี้จุกวนไป
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ย
70ประมาณ 80%
ไหนวะไอ้โต้ กูหาไม้ร้อย
90%แล้วเล็ก
ตอนนี้ 50
50% แล้ว
97 98ก็
โอ้ย
ระเบิดที่หาย
เวลาอ้าว ระเบิดเวลาเลย
ระเบิดเวลา
ไฟสองไฟสองอยู่ไฟสองอยู่สวยสวยสวยเอ้ย
ตายเลย อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วตัวเก้าตัวเก้าวะ
ระวัง เปิดเลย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 
พกเอาให้เสร็จเลย
เปิดเลยเดี๋ยวกูไปดึงไอ้เล็ก
เฮ้ยระวังมีแถบตรงไม้นะเว้ยแถบตรงไม้แถบตรงไม้ อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
เหี้ยเลย
กำลังไปกำลังไป
เปิด
เฮ้ยเอากูมาเอากูมาเอากู
มาพกมาพก
ไอ้โฟกตายยังวะน่ะ
โคโดนเลยเฮีย
อันนั้นระวังมีแถบอยู่ตรงนี้มีแถบยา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 
กูเปิด
ไอ้นนท์เปิดประตูนนท์เปิดประตูนนท์เปิดประตู
ได้ได้ได้
กูเปิดเองกูเปิดเอง
อ้าว
กูตายแล้วเพื่อน
ตาดีนอนรอด
เปิดได้ปะ
หลุมเกิดอะ
เฮ้ยมันไปหาพวกมึงอะแล้ว
เฮ้ยไม่ทันไอ้นนท์ไม่ทันี
อ กูอยากเปิดก็ไม่ได้
ไปเลยไอ้เหี้ยละ
รอเปิดประตูรอ
ไม่เปลี่ยนชื่อดีกว่าไอ้เหี้ย
ไปไปนิก ไอ้เล็กเกิดนิกก่อน
เปลี่ยนชื่อแล้ว เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
แต่เป็นชื่อที่เขาชิบหาย
มันเอาใครอ่ะ
เอานิกกูเปิดประตูอยู่กูเปิดประตูอยู่
ไปเปิดไปเปิดเออเปิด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 โอ้ยเปิดเร็ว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 
เปิดแล้วเปิดแล้วเอากูแล้วมาหากูแล้ว
ไอ้นี่เขาไว้นี่เขาไว้นี่เขาไว้ไอ้นนท์ออกประตู มาเปิดประตูได้เปิดประตูได้
ออกเลย อ้าว มันดัก
สรุปว่าวันนี้เราได้ผู้โชคดี
เฮ้ยกูคานได้อยู่กูคานได้อยู่
แล้วโดนดัก
วิ่งเลยเล็กวิ่งเลยนะ
โดนรอดเหรอ
วิ่งละ
โดนรอดเหรอ
ไอ้นนท์ไม่รอดไอ้นนท์ไม่รอด
ไอเล็ก